มาดูพลังงานในหน้าไพ่นี้นะคะ เป็นคำถามที่อยู่ในช่องคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณและคนรักเก่าจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมนะคะ ถ้าต่างคนต่างยังโสด เขาจะกลับมาไหมนะ จะกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่านะคะ พี่หมอขอหยิบเอามาทำเป็นแรนดอมนะคะ ว้าว ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ดูดีนะคะ อืม พี่ไพ่บอกว่าคุณต้องปล่อยวางเรื่องราวในอดีต จริงๆ อย่าเอาเรื่องราวในอดีตมาตัดสินเรื่องราวในปัจจุบันหรือว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วคุณกับเขาจะมีความสุขกันมากๆนะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณและเขามีโอกาสที่จะกลับมาพบกันอีกครั้ง หรือว่ากลับมามาคบกันอีกครั้งนะ คุณยังเป็นความหวังของเขา เขาก็ยังคงเป็นความหวังของคุณ คุณยังรอ มันมีการรอคอย ซึ่งกันและกันในหน้าไพ่นี้นะคะ แล้วก็เป็นการให้อภัยให้โอกาสกันจริงๆ ที่คุณและเขาจะกลับมารักกันได้ใหม่อีกครั้ง พี่หมอเห็นแบบนั้น คุณกับเขายังมีความมั่นคงต่อกันมากๆ ยังมีความรัก ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย มันเป็นพลังงานของคนที่ยังเชื่อมโยงถึงกันนะคะ ต้องให้อภัย ความรักครั้งนี้ของคุณและเขาถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ ต้องให้อภัยนะ มันเป็นพลังงานของคนที่ให้อภัยกันได้จริงๆนะคะคือไม่ใช่ว่าคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณแล้ว คุณกับเขาต้อง ต้องคุยกัน พี่ไพ่บอกแบบนั้น ต้องคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องราวในอดีตของคุณกับเขาว่า จบกันเพราะอะไร ปัญหามันคืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจะไม่ทำอีก มันถึงจะเป็นการกลับมาเพื่อรัก และยั่งยืน ถ้าคุณกับเขาทำได้จริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยู่กันยาวเลยนะ อยู่กันยาวจริงๆค่ะ เป็นความรักเป็นความมั่นคง แล้วก็จะมีความสุขกันมากๆ เหมือนว่าได้ปลดปล่อยพลังงานที่มันค้างคาอยู่ในใจของเขาแล้วก็คุณมาโดยตลอด คือมันเป็นพลังงานของคนที่อยากหายไปแต่ก็ยังติดค้างอะไรสักอย่างอยู่ว่าเรา เคยสัญญากัน เราเคยรักกันหรือว่าอะไรสักอย่าง ที่คุณและเขาเคยพูดกันในอดีตนะคะ ถ้าคุณปลดล็อกในข้อนั้นได้ คุณกับเขาอ่ะ อยู่กันยาวเลย พี่ไพ่บอกแบบนั้นนะ เพราะว่าคุณกับเขาคู่กันจริงๆ มันเป็นพลังงานนั้นค่ะ